สวัสดีค่ะ ก่อนที่จะไปดูเมนูอาหารนะคะ เราก็มาดูบรรยากาศต้นไม้นะคะ ช่วงเย็นๆนะคะ นี่ต้นนี้นะคะ ตอนแรกต้นเล็กนิดเดียวตอนนี้ขึ้น โตงามแล้วนะคะ ลมพัดเย็นๆนะคะ นี่นะคะ ลมพัดนะคะ ของต้นไม้นะคะ ลมพัดน่าสวัยเลยเดี๋ยวจะมารดน้ำต้นไม้ก่อนนะคะก่อนที่จะไปชมเมนูอาหารที่อร่อยอร่อยนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยว มาเปิดน้ำนะคะรดต้นไม้เลยนี่ค่ะ เพราะมันแห้งมากนะคะ แดด มันร้อนมากเลยจ้า นี่นะคะนี่ ไปนะคะชมบรรยากาศไปก่อนเนาะ นี่ค่ะ ดูนะคะ มันแห้งนะคะ แห้งมาก นะคะเพราะเราเมื่อเช้าเราก็รดนะคะ นี่นะคะ เราใช้สายยางรดวันนี้เลยเนาะ นี่นะคะ เดี๋ยวเนี่ยเราก็เด็ดพวกนี้ไปทำกับข้าวนะคะโหระพาใบกะเพรานะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปทำกับข้าวหรือเมนูอาหารไปชมเมนูอาหารอีกว่ามีอะไรบ้างเนาะมาชมบรรยากาศก่อนนะคะ รดน้ำไว้ก่อนเนาะนี่นะคะ ค่ะนี่ค่ะ ค่ะไปชม เมนูอาหารต่างๆกันละกันนะคะ นี่เราปลูกผักชีฝรั่งเอาไว้นะคะ ค่ะ นี่แล้วก็นี่ค่ะตะไคร้อยู่กลุ่มนู้นนะคะค่ะ เราไปชมเมนูอาหารกันเลยได้เลยค่ะว่ามีอะไรบ้างนะคะ มาเลยค่ะ
From London to Taiwan, I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will.